สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องใหญ่ไทยไทยนะคะ วันนี้ ทำอะไรกินนะคะ พี่น้องยายก็ มีต้องเอ่อเขาเรียกอะไรนะมีกระดูกหมูอยู่ในตู้เย็นเนาะเห็นไหมคะกระดูกหมูเนาะ ยายก็ต้มเนาะแล้วก็ปรุงน้ำก็ด้วยพริกไทยนะคะแล้วก็ รสดีไปหนึ่งก้อนนะคะทีนี้ก็ รอน้ำเขาเดือดเพราะว่ากระดูกอะสุกแล้วเนาะ สุกเรียบสุกแล้วล่ะแต่ยายยังไม่ให้เปื่อยนะคะ ทีนี้ ของเหลือนะคะจากคุณตาที่เขาซื้อมาแล้วเขาไม่กินไม่หมดแล้วก็ยายก็จะมาทำน้ำเขาเริ่มเดือดแล้วก็ใส่กระเทียมนะคะพี่น้องใส่กระเทียมลงไปวันนี้จะต้มมันฝรั่งนะคะใส่ ผักของเหลือนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ไปตลาดนะคะ ยายจะเน้นที่กระเทียมแล้วก็หัวหอมแล้วก็ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ หอมนะคะ ซดน้ำร้อนๆนะคะพี่น้องเป็นสมุนไพรแครอทก็มีคุณค่า ต้นหอมนี่ก็หัวหอมยายก็ตัดหัวเขาแล้วก็ไม่ทิ้งนะคะเพราะตัวมันหัวมันเอาไปปลูก นี่นะคะแล้วก็จะใส่เข้าไปเลยค่ะ มันฝรั่ง มันฝรั่งคุณตากินไม่หมดเพราะไปทำงานแล้วเขาก็ไม่มีเวลาทำกับข้าวแล้วเพราะฉะนั้นยายก็ต้องเก็บค่ะ เก็บในที่นี้ก็คือเก็บกินให้หมด เราจะทิ้งเขาไม่ได้ค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันแพงเนาะ เพราะฉะนั้นยายก็จะใส่เข้าไปเลยค่ะ พอเขาเปื่อยเสร็จพี่น้องเอ้ยมันหอมหวานอร่อย นะคะ ก็ รอดไปอีก หนึ่งมื้อหรือสองมื้อนะคะ ก็ถือว่ากินทั้งวันอะไรประมาณนี้เนาะ แครอทนี่ก็ของเหลือของยาย มันมันได้ครบเจ็ดวันแล้วมันไม่หมดเราก็มาทำอย่างอื่นนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะเดี๋ยวเขาเปื่อยเขาก็ยุ่ยหมดนะคะ ยุบเขาก็ยุบ ยายว่ายายไซส์หม้อใหญ่แล้วได้ไหนบ้านี่ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็ยุบ เราก็จะใส่เข้าไปเลย ดัดแปลงของที่มีนะคือไม่ทิ้งค่ะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างแพงมากนะคะ ช่วงวิกฤตแพงจริงๆ เมื่อวานนี้ยายก็เลยบอกกับคุณตาว่า มันฝรั่งของเหลือของเธอเดี๋ยวฉันจะเอามาทำกับข้าวกินนะ เขาก็บอกทำเลย วันนี้ต่อไปนี้ก็ซื้อ ของก็ต้องซื้อของไม่เยอะ ซื้อแต่ที่จำเป็นนะคะ ไม่งั้นถ้าเหลือมันก็เสียดายเนาะ ยายก็ไม่อยากให้คุณตาเขาซื้อมากระตุนไว้ เพราะของพวกนี้ต้องทำกับข้าวบ่อยๆ มันถึงจะไม่บูดไม่เน่าใช่ปะ มันเป็นผักเนาะ เพราะเราต่างคนก็ต่างทำงาน แต่ถ้ายายอยู่บ้านยายก็จะทำกับข้าวแบบนี้แหละค่ะ ยายว่าหม้อเขาเล็กไป แต่ไม่เป็นไรค่ะ เขาก็จะอยู่ในประมาณนี้เนาะ ไม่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  ไม่เล็กนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาก็ยุบ แล้วก็รอให้เขาเดือดเนาะ เดี๋ยวพี่น้องมาดูตอนที่เขาสุกแล้วเนาะ พี่น้องจ๋า เพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกไทยแล้วก็จะโรยด้วย เราจะใส่เกลือ นะคะ เราก็จะใส่พริกป่นโรยไปกินด้วยก็ได้ พี่น้องก็ได้รสชาติ ตอนนี้เรายังไม่ต้องปรุงค่ะ เพราะว่า ต้องรอให้เขาเดือด เสร็จแล้วก็กระดูกหมูกรุบๆนะคะ พี่น้องเห็นไหมอืมเห็นไหมคะนี่ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวดูตอน ตอนที่เขาสุกอีกทีเนาะ ตอนนี้ยาย ทำให้ดูก่อนคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เขาสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำกำลังเดือดนะคะ พี่น้องขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนนั้นค่ะ สวัสดีนะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะ พี่น้องตอนนี้เนาะ เขาเดือดแล้วนะคะ ยายก็จะเริ่มปรุงแล้วค่ะ น้ำแห้งแล้วก็เติมน้ำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องเป็นจังไดคะนี่ อันนี้เฉพาะแครอทมันฝรั่งกระดูกหมู หอมกระเทียมนะคะ เดี๋ยวจะใส่ หืม หวานหอมนะคะ โซเราก็จะใส่เกลือนิดนึงนะคะ ตามด้วย ยายจะใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราเราเขาเดือดอีกรอบหนึ่งมีดก็จะถือว่าโอเคแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะทุกอย่างได้แล้วเนาะ กระดูกหมูก็ได้ที่แล้วมันฝรั่งนะคะ พี่น้องเห็นไหมเนี่ย หัวหอมนะคะ พอเราใส่ไปเป็นหัวนะ พอเราสับอย่างนี้เห็นไหมคะ เขาก็เปื่อยหมดเลยเนี่ย แล้วพอเวลาเขาได้ที่นะพี่น้องเขาก็จะไปนอนอยู่ที่ก้น แล้วเขาก็จะเป็นรสชาติที่หวานหอมเห็นไหมคะ เราก็กินได้นะคะ เราก็จะ ชิมน้ำค่ะ ขาดเหลืออะไรอีกรอบหนึ่งนะคะ อืม หวาน เค็มของเกลือพอแล้ว ยายก็จะเติมนิดๆหน่อยๆพอเนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินร้อนๆนะคะพี่น้องเดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะ นี่ พริกไทยมา กินช่วงบ่ายๆนะพี่น้องตอนเช้าๆเย็นๆโอ้ย ไม่รู้สิยายเป็นคนที่ชอบเนาะ เรื่องของเรื่องก็คือยายเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวด้วย อะไรที่เป็นน้ำๆเนี่ยเหอะโหชอบหมดเลย ก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยอะไรพวกนี้นะคะชอบทำชอบกิน นะคะ ส่วนนี่ก็ใบขึ้นช่ายเดี๋ยวเราจะใส่ใบขึ้นช่ายเลย ใบขึ้นช่ายแล้วก็มีเราก็ใส่แล้วไปค่ะแล้วก็จะเป็นการจบสิ้นกระบวนการการต้มซุปมันฝรั่งนะคะ ใบขึ้นช่ายเราใส่ไปเลยนะเพื่อความนัวความหอมนะคะพี่น้อง มันจะเข้ากันพอดีนะคะเพราะมันเป็นมันฝรั่ง มันจะเข้ากับใบขึ้นช่ายนะคะ เราก็จะใส่ไว้โรยหน้านิดนึงก็พอ เดี๋ยวยายก็จะกิน หิวแล้วนะคะเห็นไหมคะเราก็จะได้แบบนี้เนาะพี่น้องจ๋า ก้านแข็งๆแล้วก็ใส่ไป เดี๋ยวเขาก็เปื่อยค่ะพี่น้อง ปลูกเองกินเองค่ะพี่น้องจ๋า จัดไปเลยเยอะๆถึงเครื่องถึงขิงถึงถึงพริกถึงขิง เตรียมจานเลยค่ะ ค่ะเขาเดือดแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นบ่อยากพูดเลยหอมจริงๆนะคะพี่น้องจ๋า กระดูกก็เห็นไหมคะกระดูกก็ร่อนแล้วนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้เราก็จะเปิดไฟเบานะคะคือตุ๋นเขาไว้เลยค่ะพี่น้อง เขาจะจบ กับเสร็จสิ้นกระบวนการทุกอย่างก็จะเปื่อยโดยอัตโนมัติ ที่ยายตุ๋นเขาไว้ตุ๋นเบอร์ไฟไฟอ่อนๆนะคะเพื่อให้เขาได้อยู่ทั้งวันร้อนทั้งวันหอมขึ้นช่ายพี่น้องจ๋า ตักเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะ กระดูกหมูก่อนนะคะชิ้นแรก พี่น้องเป็นตาแซ่บเบ้าเห็นไหมคะเนี่ย ถึงไม่มีอะไรกินมีมันฝรั่งก็กินได้ค่ะพี่น้องจ๋า เพียงแต่เราดัดแปลงเอาเนาะ มะเขือเทศสองลูก แต่ยายเป็นคนที่ว่ากินเก่งนะ <laughs> มันฝรั่งต้องเอาอีกค่ะ นี่นะคะกินค่ะแครอท ตามด้วยขึ้นช่าย นะคะพี่น้องก็จะได้แบบนี้ไม่พอค่ะหมูต้องอีกขนาด นั่นเราต้องอย่างนี้ต้องให้เต็มถ้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะคะพี่น้องใครชอบก็พริกป่นเลยค่ะอืม เห็นไหมคะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะพี่น้องเดี๋ยวติดตามแล้วก็มาคอยกินเอ่อมากินกับยายไทยๆนะคะ Thank you for watching my video clip. See you again next time. รักก็กดไม่รักก็กดเหมือนเดิมนะคะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายไทยๆเนอะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวมากินต้มกันค่ะสวัสดีนะคะ